นะครับทีนี้ย้อนไปดูบรรยากาศที่พัทลุงกันบ้างนะครับ ชาวจังหวัดพัทลุงครับพร้อมใจแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดโทนสีเหลืองร่วมพิธีตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ที่บริเวณอาคารโดมโรงเรียนพัทลุงอำเภอเมืองพัทลุงนายฉัตรชัยอุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุงนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ และประชาชน ร่วมกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และพิธีน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
โดยในช่วงเช้านะครับได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีสดับปกรณ์ถวายพระราชกุศล พระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูป จากนั้นพระเทพวิริยาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 ได้นำพระสงฆ์ 89 รูปออกรับบิณฑบาตจากหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนซึ่งต่างพร้อมใจกันแต่งกาย ด้วยชุดโทนสีเหลืองเข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นนะครับ จากนั้นก็ต่อด้วยกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาคลองและก็ริมคลองบริเวณ วัดหน้าถ้ำเขาพังอิฐอำเภอควนขนุน เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกในช่วงฤดูฝน
ส่วนที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดพัทลุงช่วงค่ำนะครับนายฉัตรชัยอุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมกับนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชนและประชาชน วางพวงมาลาน้อมรำลึก จากนั้นก็มีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 วินาทีครับ
นำแนวทางทั่วราชอาณาจักร